ติวฟรี ดอทคอม ภูมิใจเสนอ คลิปเฉลยข้อสอบ หากถูกใจคลิปชุดนี้ เข้ามาดูได้ที่ ติวฟรี ดอทคอม สอนโดย พี่โต
ข้อ สามสิบหก โจทย์บอกว่าในการใช้สถิติเพื่อการตัดสินใจและวางแผน อ่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องอะไรแน่นอน เรื่องสถิตินะคะ อ่ะ อ่านโจทย์ต่อ เขาบอกว่าสำหรับเรื่องที่จำเป็นต้องมีการใช้ข้อมูลและสารสนเทศ ถ้าขาดข้อมูลและสารสนเทศดังกล่าว คือจะใช้ข้อมูลอ่ะ แต่ยังไม่มีข้อมูล ผู้ตัดสินใจควรทำขั้นตอนใดก่อนนะคะ อย่างข้อนี้เนี่ย พี่ก็จะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราจะใช้ข้อมูลอ่ะ แล้วเรายังไม่มีข้อมูล เราก็ต้อง กำหนดข้อมูลที่เราจำเป็นต้องใช้ก่อนนะคะ พี่ก็จะเฉลยข้อสี่ พอเรากำหนดข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้แล้วเนี่ย เราก็ค่อยเลือกวิธีที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะ อันนี้เป็นอันดับสอง แล้วเราก็ค่อยเก็บรวบรวมข้อมูล พอเก็บมาเสร็จเราก็ค่อยมาถึงขั้นตอนของการวิเคราะห์งั้นข้อ สามสิบหก พี่เฉลยข้อสี่นะคะ
ติวฟรี ดอทคอม